สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของตลาด AI ในช่วงนี้ใช่ไหมครับ ที่มีข่าว Google เนี่ยหุ้นขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามีข่าวว่า OpenAI จะซื้อ TPU Tensor Processing Unit นะครับไม่ใช่ GPU คือ Graphic Processing Unit เป็น TPU ซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์ของ Google เองเขาใช้มาตั้งนานแล้วครับGoogle ใช้ TPU มาน่าจะ 7-8 ปี เกือบเกือบ 10 ปีแล้วนะครับเขาก็ใช้ในการรัน AI ของเขานั่นแหละนะทีนี้พอมีข่าวว่า OpenAI จะเข้าไปซื้อปั๊บเนี่ยนะครับโอ้โหทุกคนก็ให้ความสนใจกับ TPU มาก แล้วก็มีข่าวออกมาจำนวนมากว่าโอเค GPU ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะ เขาจะไปใช้แบบว่าฮาร์ดแวร์ที่มันเกิดขึ้นมาเพื่อ train AI หรือ run AI โดยเฉพาะใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นคือ TPU แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นชิปที่เป็น ASIC เลย คือเกิดมาเพื่อ run AI เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะรันได้เร็วกว่า เพราะว่ามันถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ในขณะที่ GPU อ่ะมันใช้หลาย ๆ อย่างกราฟิกก็ได้ใช่ไหมเอามาทำคำนวณ AI นี่ก็ได้ มันเป็นเหมือนกับอุปกรณ์ที่มันทำได้หลายอย่าง ในขณะที่อุปกรณ์อย่าง TPU หรือ ASIC เนี่ยจะเป็น specific ก็คือทำได้อย่างเดียวแต่เร็วมาก ๆ ใช่ไหม ซุปน้ำฟ้าไทย น้ำซุปแสนอร่อยง่ายๆ เพียงแค่ฉีกซองแล้วคนเพียงแค่ 3 วินาที ซุปสีเหลืองทองน่าทาน ให้ความกลมกล่อมเหมือนซุปที่เคี่ยวนาน 8 ชั่วโมง เอาไปทำเมนูแสนอร่อยอื่นๆ ก็ง่ายมาก น้ำซุปรสชาติกลมกล่อม หอมกลิ่นกระดูกหมูและเครื่องเทศ เพียงซองละ 5 บาทก็ได้น้ำซุปหนึ่งหม้อ ซุปน้ำฟ้าไทย หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและตลาดทั่วไป มีทั้งรสหมูและรสไก่ ทีนี้แหละพอตลาด AI มัน demand มันเยอะเนี่ยนะครับเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น ก็คือว่า GPU ไม่มีพอซื้อแล้วมึง GPU NVIDIA ทำมาเท่าไหร่ขายหมด AMD ทำมาเท่าไหร่ก็ขายหมด แต่ว่าความต้องการในการใน compute เนี่ยใน processing power เนี่ยมันยังมีอยู่ใช่ปะก็จะไปไหลไปหาฮาร์ดแวร์อื่น Google TPU ที่ทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็เขาก็อยากจะซื้อใช่ไหมโอ้ก็ Google ก็หุ้น Google ก็ขึ้น Oracle ซื้อทั้ง GPU ซื้อทั้งชิปพิเศษใช่ไหมก็ไปบอกว่า Broadcom นะ Broadcom ผลิตชิป Train AI ให้หน่อย เป็นชิป custom Train AI โดยเฉพาะใช่ไหมครับ ก็มีเว้ย ก็ทำในตลาดหุ้นในตอนนี้ก็จะไปโฟกัสว่า โอ้ มันมีอะไรที่มันมากกว่า GPU แล้วนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดเราไปลงทุนกับไอ้นั่นไอ้นั่นอาจจะโตก็ได้อะไรอย่างงี้นะ ทีนี้ในมุมมองของคนที่อยู่ในวงการ เรามองว่าไอ้ฮาร์ดแวร์เนี่ยสร้างเท่าไหร่ก็ได้มึง คือฮาร์ดแวร์ไม่ใช่คำตอบทั้งหมด จริง ๆ แล้วสิ่งสำคัญของวงการ AI เนี่ยที่สำคัญไม่แพ้ฮาร์ดแวร์เลยคือซอฟต์แวร์ คือสมมุติว่า Ecosystem ที่ train AI ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ train ใช้ PyTorch ใช้อะไรนะ XLA นะเป็นแบบ framework train AI เนี่ยนะครับแล้วมันทำงานได้กับ GPU อยู่ใช่ไหมก็ทำงานกับ CUDA ทำงานกับถ้าเป็นค่าย AMD ก็ ROCm ใช่ไหมครับ แล้วมันก็ทุกคนใช้อันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณมีฮาร์ดแวร์ใหม่มาแล้วมันไม่ work กับไอตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็ train AI ไม่ได้เว้ยดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีฮาร์ดแวร์ใหม่ที่ทรงพลังเกิดขึ้นมาในตอนนี้เนี่ยด้วยพลังของซอฟต์แวร์เนี่ยมันยังไม่ถึง ถ้าเทียบง่ายๆ จริงๆ แล้ว AMD ก็มีปัญหาใช่ไหมเพราะว่าแต่ก่อนซอฟต์แวร์มันมากับ NVIDIA NVIDIA มีซอฟต์แวร์ train AI ครบเลยดีด้วย AMD สู้ raw power ได้แล้วพลังดิบสู้ได้แล้ว แต่ซอฟต์แวร์ยังตามหลังอยู่สักพักหนึ่งเลย เพราะว่าเขาทำมานานแล้วเนาะ AMD เพิ่งมาทำมันก็จะมีปัญหาเล็กน้อยก่อแกะวุ่นวายใช้ยาก แต่ว่าฮาร์ดแวร์ทันแล้วซอฟต์แวร์ยังไม่ทัน นี่คือสิ่งตอนที่มันเป็น GPU เหมือนกันนะมึง ลองคิดดูว่าถ้ามันเป็นฮาร์ดแวร์ประเภทคนละประเภทไปเลยอะอย่างเช่น TPU อย่างเงี้ยเป็นของ Google ก็ต้องใช้เวลาในการ modify interface เนี่ยค่อนข้างนานหน่อย ถึงแม้ว่าคุณจะทำให้มันใช้งานกับ framework AI อย่าง PyTorch หรือ XLA ได้ มันก็ต้องไป tuning กันอีก คือมันไม่ใช่ว่าแบบใช้ได้แล้วใช้ดีเลย ใช้ได้แล้วแต่ performance ไม่ดีก็มีอีก ดังนั้นมันอีกสักพักหนึ่งต้องใช้เวลากว่าที่มันจะใช้งานได้ดีอะพวกฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ พวกเนี้ยเราคิดว่าอีก 3-4 ปี 5 ปีไม่รู้ ซอฟต์แวร์มันถึงจะ stable แล้วมันถึงจะใช้ในการ train AI ได้ดี ตอนนี้คิดว่าอย่างในมุมของเรานะ Google Colab มีให้ลองใช้ TPU แล้ว ลองดู คือ Google เนี่ย TPU ตอนนี้มันน่าจะ plug in กับ PyTorch เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันสเกลได้ขนาดไหน scope ของนายอาร์มคือ ROCE ไหมครับ ROCE and more <laughs> and more พี่คิดว่าระหว่างฟองสบู่ระเบิดกับตอนมัน stable อะไรจะเกิดก่อน โอ้ ไม่รู้เลยว่ะ ไม่รู้เลยว่ามันไปได้ยาวแค่ไหนเนาะ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาแรมแพงใช่ปะไม่ใช่แค่แรม มันคือ memory ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแรมหรือฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ก็จะแพง Seagate ตอนนี้ผลิตไม่ทันแล้ว มีเท่าไหร่ขายหมด supply มันจะไม่มี demand มันเยอะขึ้น ราคาฮาร์ดดิสก์จะขึ้น ราคาแรมขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวนี้ NVIDIA เวลาขายการ์ดจอให้กับแบรนด์ต่างๆ อย่างเช่น Gigabyte อย่างเช่นขายให้ ASUS อะไรเงี้ย ให้ไปแต่ชิป ไม่ให้แรมแล้ว คุณไปหาซื้อแรม DDR GDDR มาใส่เอง เพราะว่าแรมมันแพง พี่ก็ไปหาซื้อเองแล้วกัน <laughs> คิดดูดิ มันแพงกันขนาดนั้น กลุ่มตลาดโน้ตบุ๊กราคาจะขึ้นตามไปด้วยไหมแน่นอนอเมริกาขายแรมเดี๋ยวนี้ราคาเป็นวันดูกันเป็นราคาเหมือนทอง มึงบ้าป่ะ เออแต่ก่อนโอเคครับแรม 16 กิกราคาเท่านี้ครับ 299 เหรียญครับอ่ะแขวนไว้หน้าร้าน เดี๋ยวนี้ เอ้ยเฮีย วันนี้แรมราคาเท่าไหร่ <laughs> ยังกับขายหมูไอ้เวรมันเป็นทั้งตลาดคือแบบด้วย demand ของ AI เข้ามาจำนวนมาก มันก็มาเบียดเราครับ เพราะเขาเอาไปให้กลุ่มนั้นก่อน เขาจะเอาไปขายกลุ่ม Data Center ก่อน เพราะว่าเขาขายได้เยอะ ขายได้ดี ส่วน Consumer เองก็ต้องรอไปหน่อย มันเป็นอย่างนี้ แต่ Apple ราคาแรมเท่าเดิม ก็ใช่ครับ แต่เดี๋ยวเขาก็ขึ้นแหละ เขาขูดคุณไปเยอะแล้วไง Apple เขาเรียกราคาแพงไปเยอะแล้วไง อยากรู้ความเห็นเรื่อง USA อนุญาตให้ขาย H200 ไปจีน แต่ขอส่วนแบ่ง 25%เข้ารัฐบาล โอเค มันมีหลายแนวคิดเว้ยตอนเนี้ย ก็คือว่า อ่ะ แต่ก่อนนะ อเมริกาจะไม่ขายของที่มันเป็นแบบ top tier ให้กับจีน เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมึงได้ของ top tier ไปแล้วมึงจะมีพลานุภาพเท่ากับกูนึกออกปะก็แบนมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ขายให้ใช่ปะจนจีนก็บอกว่าโอ้แม่งหายากเหลือเกินว่ะงั้นกูทำเองก็ได้ แม่งไปพัฒนามาธาตุไฟเข้าแทรกนั่นนู่นนี่ กลายเป็นว่าจีนมีฮาร์ดแวร์ ที่อาจจะยังตามไม่ทันหรอก แต่ว่ามันก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆ กลายเป็นว่าจีนมีฮาร์ดแวร์เป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่ง้ออีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องซื้อของ NVIDIA แล้วนี่ สมมติ NVIDIA ประสิทธิภาพ100ของ in-house เนี่ยทำได้ 70 แต่ทำได้ถูกกว่า 4 เท่า แล้วกูก็เอาของ in-house เนี่ยก็ซื้อของตัวเองดิ พอซื้อของตัวเองเสร็จปั๊บเงินก็วนอยู่ในประเทศตัวเอง มันก็เอาเงินนี้ไปพัฒนาใหม่ แล้วก็จะได้ชิปใหม่ที่ใกล้เคียง NVIDIA มากขึ้นไปเรื่อยๆทุก generation อะไรอย่างงี้นะเขาคิดว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจีนจะมีของเป็นของตัวเองในที่สุด ถ้าเกิดว่าเราเรียกมันไม่ได้แล้วทำไมเราไม่ขายให้มันแล้วก็เอาเงินเข้าประเทศเราด้วยวะอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่แนวคิดใช่ไหมครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะให้ขาย H200 ให้จีน แล้วก็ส่งส่วยให้อเมริกา 25%อันนี้ก็อาจจะwin win win มั้ง อเมริกาก็ได้ตังค์จีนก็ได้ใช้ของดีใช่ไหมเออ NVIDIA ก็happy เพราะว่ายอดมันขึ้น ผมว่าลิซ่ากับเจนเซ่นไปคุยกับทรัมป์มา ความต้องการชิปมันบ้ามากในช่วงนี้ แล้วนักลงทุนก็เหมือนไม่รู้มั้งว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน แต่กูขอลงไว้ก่อนแล้วกันเผื่ออันนี้มันติดขึ้นมานึกออกปะแต่กูไม่ว่ากันอยู่แล้วว่าหุ้น Google ขึ้นแบบ oh shit butter ตลาดแตกจะเกิดอะไรจากอะไรได้บ้างครับ ก็เหมือนกับช่วงนี้นักลงทุนก็เริ่มสงสัยว่าแบบบริษัทใหญ่ๆ Google Amazon Meta อะไรเงี้ยลงทุนไปกับ AI ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการจ้าง Talent ใช่ปะแบบจ้าง Engineer ที่แพง ลงทุนกับ Data Center ค่อนข้างเยอะ แล้วมันมี Return กลับมาหรือยัง ก็ต้องบอกว่า 3-4 quarter ที่ผ่านมาการลงทุนมันเพิ่มขึ้นเยอะ แต่ว่า Return มันยังไม่มี ก็หมายความว่าลงทุนไปลงทุนไปยังไม่รู้เลยว่าจะได้กำไรเมื่อไหร่ แล้วพอเขาลงทุนหนักๆอย่างนี้ติดกัน 3-4 quarter นักลงทุนก็แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงลงเยอะไปแล้วเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะได้ทุนคืน มันเริ่มมีผลงอกเงยหรือยังคำตอบก็คือยัง แล้วถามคือว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกกี่ quarter ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ไปอีกสัก2 quarter นักลงทุนก็แบบโอ้ไม่ได้ละนายจ๋าขายหุ้นออกดีกว่า เพราะมันไม่โตอะไรอย่างงี้นะ แต่ Google รับทรัพย์รัวๆ ตอนนี้ไปทางไหนก็เหมือนชนะไปแล้ว มีพี่คนหนึ่งเขาทำนายไว้ ถูกปะนายเห็นพี่คนหนึ่งปะที่เขาทำนายไว้อะอะไรนะเขาทำนายแม่นอยู่นะ บอกว่าเชื่อช่องนี้แม่งแบบไว้ใจได้อะนะเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย พี่คนเนี้ยเขาไอ้นี่ไปแล้วดิว่าใครจะชนะตั้งแต่6เดือนที่แล้วไม่ซื้อกันนะฮะทำไมน้องไม่ซื้ออะ <laughs> พี่คนนี้เขาค่อนข้างแม่น Google หมดยุค โอ้โห นี่บวก 90% บวก 70% นี่ แล้วพี่ซื้อไหม พี่บวก100กว่าน้อง แล้วตอน Intel ล่ะ เราไม่พูดถึงเรื่องนั้น <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะโตขนาดไหนไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามันแตกนะ ตลาดหุ้นมันจะแบบมึง เวลามันแตกมันแตกจริงนะมึง มึงตื่นมาแล้วเงินมึงต้องติดลบแบบ 30-40% อะคือมึงแตก พอร์ตมึงระเบิดระเบิดทั้งโลกแล้วถึงตอนนั้นกูจะโดน lay off แล้วพอกูโดน lay off ปั๊บโอ้ก็พร้อมแล้ว ขนมปังสังขยา นี่แหละครับตลาด AI ปัจจุบันครับ มันก็ขอให้พวกคุณโชคดีแล้วกันนะครับ คือเล่นกันด้วยอารมณ์ค่อนข้างเยอะทำให้เรารู้ว่าตั้งแต่เคส DeepSeek แล้วตอนที่แบบ DeepSeek มันมาแล้ว NVIDIA ราคาตกใช่ป่ะ คือถ้าเกิดว่าคนที่เข้าใจวันนั้นเราก็อธิบายกันว่าจริงๆแล้ว DeepSeek ไม่ได้ทำให้ NVIDIA มีมูลค่าลดลง If anything มันทำให้ NVIDIA ราคาขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่าราคามันตกปั๊บวันนั้นก็ช้อนครับ วันนี้เป็นยังไงครับ Good job ดังนั้นตลาด AI อ่ะเรารู้สึกว่าคนที่รู้เรื่องจริงๆอ่ะเล่นกันไม่เยอะแต่ retail อ่ะเล่นกันเยอะแล้วมันก็กลายเป็นอารมณ์ซะส่วนใหญ่สำหรับผมแล้วรู้สึกว่า TPU กับ ASIC มันไม่ได้มาทำให้หุ้นบริษัท GPU ราคาตกเลย แต่มันตกก็หมายความว่า ก็แล้วแต่คุณไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ไอ้เหี้ยปิดไม่ได้ <laughs> ตัดลงไม่ได้อีกแล้ว <laughs>
อะแบ่งกำไรให้กูรู บวกแล้วต้องคืนกำไร
เออเนี่ยมันต้องอย่างงี้ดิ
142.1% กับ Google
มึงซื้อก่อนกูอีกเหรอ <chuckles> AI Power ขนมปังสังขยา เออ ต้องไปอย่างนั้นเปล่าวะ ถ้าเกิดตกงาน จะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหรอครับ เอาเขายุบสภาแล้วเนี่ย ยังไม่มีกิ้งก้างเลย เอาจริงนะแชท คือเหมือนว่าผมจะได้ไป หมายถึงว่าก็แบบอาจจะมีน้องมีนัดไปที่สภาอยู่บ้างอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า เออ แต่ว่าวันที่นั้นน่ะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ารัฐบาลจะยังอยู่ไหมอะ ตึง <chuckles> ตอนนี้ได้คำตอบแล้วว่าไม่อยู่ <chuckles> รัฐบาลหายไปแล้ว ดังนั้นรัฐสภาก็ไม่ต้องไปแล้ว <chuckles> มันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว <chuckles> กรรมาธิการก็ gone <chuckles> ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่ต้องไปครับ อย่าพูดเป็นเล่นครับ ผมอายุ 35 แล้วผมเป็นรัฐมนตรีได้นะครับ พี่อาร์มหัวเราะอะเฮอะอะเฮอะ แล้วเหมือนน้องมะลิ <chuckles> อะไรวะ